กับหลวงพ่อนะครับต่อแถวได้
นะ ตอนนี้โยมบางคนบางท่าน
แต่ใครที่จะเข้าพิธีในการสะเดาะเคราะห์สารน้ำตาเทียน
อยากเข้าร่วมพิธี อันศักดิ์สิทธิ์
เอาไปติดต่อกันเลยครับเดี๋ยวว่าจะเจ้าที่จะหนึ่งพันบาท
นะสารน้ำตาเทียนแจ้งความประสงค์ได้นะครับ
ก็คือได้ลงยันสองมือได้เหรียญหลวงพ่อแก้วคุณค่า
มีค่าพันโทหนึ่งพันบาท หนึ่งพันบาทพร้อมกับรับเหรียญกล่องสุ่มหนึ่งเหรียญ
เหรียญ แล้วก็
แล้วก็ได้ลงยัน
ทำพิธีต่อนะ
ลงยัน
ใครจะไปทำพิธีก็ติดต่อได้เลยครับ
สองข้างสองมือ มีกำไรมอบให้ด้วย นะครับ
แม่พยงรับผ้าอยู่แต่อยู่ที่เจอ
อ่ะโยมที่จะ
อยู่ต้อง
ต่อชะตาสารน้ำตาเทียน
อ่ะคนเหนือทองได้เชิญโยม
แจ้งกับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับแจ้งกับเจ้าหน้าที่ได้เลย
เชิญครับ
นะตอนนี้ก็
เชิญครับ
อยากจะ
ใครจะ
แจ้งความประสงค์ได้
พ่อแม่ปู่ย่าตายายเจ้ากรรมนายเวรเข้ามา
แต่ในขณะที่หลวงพ่อเลิกลงยันแล้ว ในขณะที่หลวงพ่อเลิกลงยันแล้วจะไม่ทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาสาน้ำตาเทียนแล้วถือว่าพิธีต้นสิ้นสุดแล้วเลิกลงยัน แต่ตอนนี้ขณะนี้ ถ้าท่านใดจะ สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาสาน้ำตาเทียน ก็มาแจ้งได้เลยนะครับแจ้งได้เลยนะครับถือว่ายังทันยังทันนะครับ มีค่าพันโทหนึ่งพันบาท รับเหรียญหลวงพ่อแป๊ะด้วยหนึ่งเหรียญ นะตอนนี้เชิญนะครับ อ่าโยมจะเข้าพิธีก็แจ้งกับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับท่านละหนึ่งพันบาทนะครับ อ่าถือว่าเป็นพิธีกรรมโบราณ อย่างที่สืบสานมาหลวงพ่อแป๊ะก็สืบสานจากครูบาอาจารย์แล้วก็มาประกอบพิธี ถือว่าเป็นพิธีต้นนะสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาสารน้ำตาเทียนเสริมดวงเสริมมงคลชีวิตต่อโชคต่อลาภต่อวาสนา
เราจะทำพิธีน้ำตาเทียนสะเดาะเคราะห์นะครับ พิธี เริ่มเลยนะครับ ได้เลยนะครับทำบุญ จะได้ลงยันสองมือ แล้วก็เป็นผู้การพ่อนะครับแล้วก็ทำพิธีต่อ ก็ทำบุญหนึ่งพันบาทนะครับทำบุญหนึ่งพันบาท เสร็จจากพิธีการสามน้ำตาเมื่อลงยันแล้วก็นะครับ ตอนนี้ยังทัน
อ่าดีการท่านนี้ก็เข้ามา
ได้เลยครับ
ดีก็เข้ามาแล้ว
เลยครับ เข้าไปเลย
สำหรับท่านที่จะ ก็จะตั้งน้ำตาเทียน
ครับ
ได้ก็
เลยครับ
เลย ไม่ทันก็จะเริ่มลงยันเลยอ่า เจอนะครับอ่าเลยอ่ามีโยมมาหลังมือไอ้มาให้พ่อพ่อต่อยตากับน้ำตาเทียน
ถ้าเป็นการทำน้ำตาเทียนนะครับก็ยังทันอยู่นะพอพ้นจากพิธีนี้จบไปก็คือต้อง ไม่รับกันโยม แต่เข้าพิธีลงยันก็ต่อตามเลยครับมือละสองร้อย ถ้าใครทำทันนะครับ จะทุกหรือไม่ทุกเออทุกหรือไม่ทุก เดี๋ยวดูระเบียบด้วยครับไปไปใหม่ไปด้วย
อ่าก็ เชิญเลยนะครับ แล้วโยมก็เก็บเทียนนะ เทียนนี้ที่หลวงพ่อประกอบพิธีที่วางที่ศีรษะ ถือว่าเป็นชัยเทียนชะตาชีวิตของเราที่หลวงพ่อท่าน ได้อธิษฐาน บริกรรมคาถาในขันน้ำมนต์ แล้วก็สาวขึ้นมา จากเพื่อเป็นการเสริมดวงเป็นการต่อชะตาต่ออายุต่อโชคต่อลาภต่อวาสนา นะ
เดี๋ยวก็ตั้ง
แล้วก็ขออภัยโยมนะ โยมที่สะเดาะเคราะห์ชะตาต่อน้ำตาเทียน จะได้สิทธิ ลงยันหลังมือต่อถือว่าเป็นการต่อเนื่อง
เชิญครับ เชิญตรงเชิญ ข้ามถนน
เดี๋ยวโยมบางคนบางท่านนะทำไมไม่รู้ก่อนที่หลังแล้วมา ได้ลงก่อน นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการทำพิธีต่อเนื่อง ต่อน้ำตาเทียนเสร็จแล้วก็จะเป็นการเป็นการลงยันหลังมือต่อนะครับ
เดี๋ยวจะเข้าพิธีลงยาหลังมือพิเศษนะครับ ถ้าใครลงยาพิเศษเป็นการมือสองข้างนะครับ ได้สามน้ำตาเทียนการสะเดาะเคราะห์เนาะใครจะทำก็เชิญครับทำบุญหนึ่งพันบาท ตอนนี้ยังมีอยู่สามสี่ท่านนะ แต่ถ้าหมดหมดจากตรงนี้แล้วโยมก็ เราก็ยุติการที่จะสามน้ำตาเทียนแล้วนะครับ ใครจะเข้าพิธีสะเดาะเคราะห์ ต่อชะตาสามน้ำตาเทียนโดยให้หลวงพ่อแป๊ะท่านทำพิธี สามน้ำตาเทียนให้ก็เชิญได้
โดยเฉพาะ โยมบางคนบางท่าน นะถ้าไม่มีเงินสด นะมีเงินในแอปโทรศัพท์อย่างนี้เป็นต้นก็มาสแกนได้ตรงตู้วัตถุมงคลสอบถามนะจะ สแกนแล้วโยมก็รับเงินสด เอาไปทำบุญ อยากไปเรื่องอะไรก็แล้วแต่โยมนะหรือว่าเป็นการสะดวกโยม นะครับ เทียน เทียนที่หลวงพ่อได้ประกอบพิธีแต่งที่ศีรษะ ถือว่าเป็นเทียนไทย เทียนชะตาชีวิตของเราอ่ะโยมเก็บไว้เก็บไว้ แต่เจ้าที่จะมีถุงคิดให้โยม โยมจะปั้นเป็นรูปกลมๆก็ได้ นะ วางไว้หิ้งพระ วางไว้หัวนอน